ทางจังหวัดสมุทรปราการจัดพิธีมอบทุนมูลนิธิคุณพุ่มแก่เด็กพิการทุกประเภทที่ครอบครัวมีฐานะยากจนและขาดโอกาสในการพัฒนาคุณภาพชีวิต นายสุจินต์วาจากิจรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานพิธีมอบทุนสนับสนุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่มปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมอาคารศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสมุทรปราการ อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ จากนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการได้ให้โอวาทพร้อมเยี่ยมให้กำลังใจผู้ปกครองและเด็กพิการที่เข้ารับมอบทุนในครั้งนี้ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี องค์ประธานมูลนิธิคุณพุ่มทรงพระเมตตาประทานทุนการศึกษาสำหรับเด็กออทิสติกและเด็กพิการทุกประเภทเพื่อให้ผู้ปกครองนำไปพัฒนาบุตรหลานพิการให้ได้รับการพัฒนาศักยภาพและตรงตามความต้องการจำเป็นพิเศษเฉพาะบุคคลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มูลนิธิคุณพุ่มจัดสรรทุนการศึกษาให้เด็กพิการทุกประเภทที่มีฐานะครอบครัวยากจนในจังหวัดสมุทรปราการจำนวน หนึ่งร้อยสาม ทุน ทุนละ ห้าพัน บาท สำหรับทุนสนับสนุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่มมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือเด็กพิการทุกประเภทที่ต้องการการพัฒนาศักยภาพด้านต่างๆให้สามารถอยู่ร่วมกับคนปกติในสังคมอย่างมีความสุขซึ่งก็จะเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระและค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองได้ในระดับหนึ่งรวมทั้งเป็นการสร้างคุณภาพชีวิตของเด็กพิการให้ดียิ่งขึ้นครับ